นี่
อันหวัดดีจ้า เวลา อันได้ข้าวหลายบ่
ได้สอบเดียว
ได้ข้าวหลายบ่ ผู้ใดนี่
ไอ้จอย
นายสกาย ไม่มาปีใหม่เหรอครับ ไม่มาปีใหม่เหรอ
เลขสิแตก
โควิดบ่ต้องย้าน คนอยู่บ้านก็คิดฮอด สวัสดีปีใหม่
เป็นบ้าแล้ว
เอ้ ลำลำรวยๆ เฮงๆ ได้ลูกสาวผู้งามเดี๋ยวจะให้ขอเป็นลูกเขยนะ ไม่อยากนะ สวัสดีจ้าอีหล่า ได้ลูกสาวผู้งามแท้ บ่มาหายาอัน แม่ลำไว้อีหล่า ติ
มีไผพามา
นี่
มาบ่ได้ โควิดเยอะ
โควิดเยอะว่าซั่น
โควิดเยอะ
เอาจะเว้าก็
ไม่ได้
แม่แอนถ่ายหยัง
ถ่ายยูทูบ
ยายแอน
หวัดดีกล้องเร็วๆ หวัดดีจ้าเร็วๆ เคลียร์หวัดดีกล้องเร็วๆ หวัดดีจ้า
มาคือหยังตัวอีนั่น ยายแอน
ยายอยู่ ม.ใดแล้วลูกหล่ะ
อนุบาล
อนุบาล 3 โอ้ เรียนเก่งๆ แล้วสิเป็นทอมคือสิเป็นอีหยัง ไปอยู่พุ้นน่ะมันก็สิเห็นเจ้าของอยู่ มาอยู่นี่มันสิเห็นเจ้าของจั่งใด
คำบังหันพ่อแอนนุ้ยล่ะ คำบังหันพ่อแอนนุ้ยเร็ว
เบิ่งของกินผู้เฒ่าบ้านนอกเด้อจ้า ผู้ใดอัน FC อยู่ทางใดกะ ลิโตนคนแก่กะฝากเงินมาให้ซื้อหมูซื้อหมาเนี่ยเด้อ
ปะทอยำสลัด
มาโลดนะ
อย่าใช่
อาสิเฮ็ดให้เบิ่งมานี่ เพื่อสิเห็นเฮาสองคน ลูกกับแม่ ฮีว่าซั่นนะ ลูกกับแม่ฮีว่าซั่น
บ่ได้ไปใส่บ่
บ้านเฮา บ้านเฮาก็อยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ บ้านนอกบ้านนา เฮือนข่อยก็มีแต่ต้นไม้ เดี๋ยวก็บ่เห็น
หนาวอีหลี บ้านเฮาก็หนาวคือกัน หนาวคัก
เป็นหยังคือถ่าย
ถ่ายซื่อนี่ล่ะ สิถ่ายไว้ในบ้าน
แม่แสงอยู่เฮือน ทาสีเฮือนกับ
อยากได้
ฮะ
บ่ได้ก็ไล่จับไก่พุ่นว่า